สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาและก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หมอตั้งใจมาทำ เหมือนเป็นคลิปพิเศษนะ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะอธิบายก่อนว่า อย่างชื่อคลิปเลยค่ะนะคลิปนี้ก็คือเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงเนี่ยทำการขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยมันจะเกิดพลังงานอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ โดย ขออธิบายก่อนว่าการอ่านไพ่ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไม่ได้ไปดึงไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปยุ่งเลยนะบอกไว้ก่อนแต่ชื่อคลิปหรือว่าโจทย์ของเราประเด็นของเราเราแค่ตั้งขึ้นมาโดยเหมือนอิงสถานการณ์ดีกว่าเนาะอิงจากสถานการณ์ที่ดาวย้ายอะค่ะว่ามันจะเกิด อิทธิพลอะไรไม่ใช่สิ <laughs> ใช้คำว่าอิทธิพลเดี๋ยวมันจะไปดูอิงกันเนาะ มันจะเกิดพลังงานอะไรขึ้นหรือเรื่องราวอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะกับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ทั้ง12ลัคนาราศีบ้างนั่นเองนะคะทีนี้มาดูก่อนบางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าดาวตรีเทพเนี่ยประกอบไปด้วยดาวอะไรบ้างที่กำลังจะทำการขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาทำไมพี่หมอถึงสนใจ เขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์นี้ทำไมถึงสนใจเหตุการณ์นี้ที่กำลังจะเกิดแล้วเอามาตั้งเป็นโจทย์ในการตั้งคำถามกับไพ่นะคะก็แน่นอนค่ะเพราะว่าดาวตรีเทพทั้ง3ดวงนี้ค่อนข้างเป็นดาวใหญ่แล้ว ก็มีอิทธิพลมีความสำคัญนั่นเองนะคะโดยดาวแรกเลยนะที่จะทำการขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นั่นก็คือดาวราหูค่ะจะทำการย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตามมาด้วยดาวพฤหัสบดีค่ะจะทำการขยับย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 และต่อมาในวันที่ 19 พฤษภาคมค่ะก็จะถึงคราวของดาวเสาร์นะคะซึ่งจะทำการย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน อันนี้เราแค่พูดให้ฟังว่ามีดาวอะไรย้ายเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าจะไม่ไปแตะหรือใช้หลักโหราศาสตร์ในการทำคลิปนี้เลยนะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่หมอได้ทำการตั้งคำถามกับไพ่แล้วก็หยิบไพ่ทั้ง10ใบมาแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไพ่อะไรบ้างก่อนนะคะก็ประกอบไปด้วยไพ่2ไม้ค่ะไพ่เด็กถ้วยไพ่3ดาบไพ่4ดาบไพ่4ถ้วยไพ่ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะทุกคนตามด้วย Temperance นะคะ Queen ไม้ Hangman และไพ่ Death นะทีนี้ค่ะ เรามาดูกันพลังงานโดยรวมค่ะหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงทำการขยับย้ายเข้าไม่ใช่ทำการขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภาจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ได้บ้างนะ พี่หมอมองถึงการ ฟื้นฟูก่อน อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วก็ อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันจะมีโอกาสใหม่ๆเนี่ยแทรกอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ พี่หมอมองว่านะ ในช่วงหลังจากที่ดาวทั้งสามดวงเนี่ยทำการขยับย้าย มันเป็น ยิ่งถ้าสิงห์ท่านไหน ฟังอยู่ก่อนหน้านี้รู้สึกติดติดขัดขัดมาหลายเดือนนะมันนานแล้วก็ได้ค่ะหลังจากนี้จะมีจังหวะดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเกิดโอกาสใหม่ๆที่สิ่งไม่ได้คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะสายงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือใช้ความคิดสร้างสรรค์สายงานที่ ต้องการความเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้แล้วก็พี่หมอมองเห็นการเปลี่ยนมุมมองใหม่เกี่ยวกับชีวิตบางคนเริ่ม มีความเข้าใจมากขึ้นว่า พยายามไปก็ไม่ช่วยอะไรเลยก็จะ balance ชีวิตตัวเองมากขึ้นนะคะและกลายเป็นว่าพอเราทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ สิ่งต่างๆมันดีขึ้นเฉยเลยอันนี้รู้สึกแบบนี้ก่อนเลยค่ะสิ่งแรกเลยอะ แล้วก็ ในแง่ของอุปสรรคปัญหานะคะอันนี้มองไปที่เรื่องของความสัมพันธ์ก่อนชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้เนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ย จะบอกว่า มันจะเกิด คำถามดีกว่า <laughs> มันจะเกิดคำถามขึ้นว่าเราควรจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงอะไรเงี้ยควรไปต่อหรือยังไงนึกออกปะควรไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรื่องความรักอะดูมีประเด็นนะคะ ยิ่งถ้าใครอยู่ในสภาวะแบบเรา 2-3 คนรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยชาวสิงห์ก็จะเริ่มทบทวนเริ่มพิจารณามองหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง ในหลังจากนี้ไปนะคะเริ่มคิดละเริ่มทบทวนละถึง จังหวะของการเปลี่ยนพี่หมอว่าคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นแน่นอน จริงไม่เห็นแล้วล่ะถ้าใครรู้สึกว่า move on ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้ก็จะเป็นจังหวะดีให้คุณได้ก้าวออกจากเซฟโซนนั้นแล้วนะคะคุณจะไม่ต้องอยู่กับความกลัวนั้นกล้าที่จะเผชิญหน้า กับสิ่งใหม่ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เรา 2-3 คนอย่างเงี้ย สิงห์ก็จะแบบไม่เอาแล้วอะมองว่าสิงห์ก็คือจะเลือกเส้นทางใหม่ให้ตัวเองนะไม่ได้หมายความว่าจะเลือกคนใหม่ แต่แค่แบบจะไม่อยู่แบบนี้แล้วอะ เท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ มันเป็นการตัดขาดจากความ toxic ด้วยอะหลังจากเนี้ยยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในปัญหาที่มันคาราคาซังมันเรื้อรังมันแก้ไม่ได้ จะมีสถานการณ์หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความคิดที่ตกผลึกบางอย่างแล้ว เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการเราต้องจัดการเรื่องนี้ถ้ามันเป็นเรื่องความรักก็เข้าใจง่ายๆ จะอยู่หรือไปถ้ามันเป็นเรื่องการงานก็คล้ายๆกันด้วยนะคะก็คือจะอยู่หรือไปนะถือว่าเป็นจังหวะของการ หลุดพ้น แต่มันจะต้องหลุดพ้นด้วย mindset ใหม่ของเรานะสิงห์คุณต้องแบบ หาให้เจอแล้วกันแต่พี่หมอก็มองว่าเจอค่ะก็มองว่าเจอแต่ระยะเวลามันอาจจะไม่เท่ากันเนาะสิงห์แต่ละคนบางคนก็คิดได้ไวบางคนคิดได้ช้าบางคนก็ตกผลึกได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ถือว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ กำลัง คือถ้าให้ใช้ศัพท์แบบเรากำลังพูดถึงพลังงานพูดถึงดวงดาวใช่ไหม ก็มันเป็นเหมือนช่วงของ ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ายังไงอะ จะถูกพัดพาไปในเส้นทางที่มันดีขึ้นนะคะ นะใครที่กำลังอยู่ในสภาวะอะไรที่มันย่ำแย่อย่างบางคนตกงานอย่างเงี้ย หางานมา ทำไมทุกคนอาจกำลังสงสัยเนาะทำไมไม่พูดมาเลยอะว่างานจะอย่างงู้นเงินจะอย่างนี้รักจะอย่างนั้น เพราะนี่คือพลังงานแบบรวมจริงๆนั่นคือเจตนาในการทำคลิปนี้กว้างๆค่ะทุกคนถึงได้บอกว่าคลิปมันจะสั้นนะ อยากจะให้รอฟังการงานการเงินในแต่ละเดือนเพราะดาว3ดวงครั้งเนี้ยที่เขาย้ายเขาก็อยู่นาน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้ ฟังเป็นภาพกว้างๆก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเราต้องฟังการงานการเงินกันในแต่ละเดือนอยู่แล้วมันก็จะเห็นชัดขึ้นอ๋อนี่ไงเราตกผลึกความคิดได้ในช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนนี้เราเลย move on ออกจากความสัมพันธ์นี้อ๋อเรามาตกผลึกความคิดได้ตอนนี้เราเกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมาเราไม่ควรที่จะหางานแบบเดิมเราตกงานมานานแล้วเราควรเปลี่ยนซิเราลองเปลี่ยนไปทำสายนู้นสายนี้ลองยื่นสมัครนู่นนี่คือมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นแต่ว่าช่วงเดือนเนี่ยก็ไปรอดูกันอีกทีนึงเท่านั้นเองนะคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย กำลังจะถูก ผลักละกัน มันเป็นเหมือนช่วงของการเปลี่ยนจากจุดย่ำแย่ไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นเจอทางออก เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะต่อจากนี้แต่สิงห์ก็ต้องยอมเจ็บบ้างนะ ต้องยอมรับความจริงให้ได้ต้องยอมเจ็บให้ได้เหมือนเขาพูดเรื่องความรักเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ในไพ่เนี่ย ต้องยอมรับความจริงให้ได้ยอมเจ็บให้ได้คุณถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองนะคะแต่โดยรวมก็ถือว่า เป็นพลังงานที่ดีค่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดมีแฮงแมน คิดแบบเนี้ย ก็เลยอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับเรา 2-3 คนมาอย่างเงี้ย คิดอย่างเงี้ยก็เลยตกงานอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยถึงเวลาละคุณต้องเปลี่ยนพอคุณเปลี่ยน mindset ปุ๊บเกิดความคิดใหม่ๆปุ๊บลงมือทำปุ๊บนั่นแหละค่ะจังหวะนั้นแหละที่ โชคชะตาเนี่ยWheel of Fortune เนาะเขาก็จะผลักคุณไปสู่เส้นทางใหม่ แล้วก็พบความสำเร็จพบความสุขพบความ เขาเรียกว่าดีงามใน part ที่คุณไม่ได้เจอมาเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ยคุณกำลังจะเจอยืนยันว่าจะเจอเพียงแต่คุณต้องช่วยตัวเองด้วยเนาะเราต้องเป็นฝ่าย ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนด้วยมันก็เข้าใจไม่ยากอะบางคนอย่างให้พูดเรื่องความสัมพันธ์บางคนอยู่ในสภาวะแบบเป็นมือที่3เขาอย่างเงี้ยรู้อยู่แก่ใจรู้ดีทุกอย่าง แต่มันออกมาไม่ได้พยายามแล้วมันทำไม่ได้สักทีมันก็ถึงเวลาแล้วอะค่ะต่อจากเนี้ยพี่หมอว่าสิ่งทำได้ละหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในมือที่3แต่เราเนี่ยแหละถูกสวมเขาอยู่แต่มันยังยึดติดมันยังมีความรู้สึกว่าไม่อยากเสียเขาไปแต่พอหลังจากที่ดาวเขาทำการโยกย้ายอิทธิพลหรือพลังงานของเขาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เริ่มคิดได้เฮ้ยทำไมเราต้องมานั่งเสียเวลาอยู่กับคนคนนี้ล่ะเขาไม่ได้ต้องการเราแล้วนี่คุณจะรักตัวเองมากคุณจะเดินไปในเส้นทางใหม่งั้นก็จบกันไปซะดีกว่าหรือตัวคุณเป็นคนกลางสิ่งนั่นแหละที่คุณนอกใจคู่ของคุณไปมีอีกคนนึงถึงเวลาแล้วเหมือนกันค่ะคุณจะตัดสินใจได้พี่หมอพูดอย่างเงี้ย นะมันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งการงานก็ไม่ได้พ้นไปจากกันเท่าไหร่ถ้าคุณอยู่บางคนไม่ได้ตกงานแต่คุณอยู่ในเส้นทางที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่โตไม่ก้าวหน้ามันก็จะถึงเวลาละเฮ้ยหรือเราควรเปลี่ยนงานสักทีเราควรเปลี่ยน บริษัทหรือเปล่าเราควรไปเติบโตในสายอาชีพอื่นไหมสิ่งจะตกผลึกแบบเนี้ยได้ก่อนแล้วพอคุณลงมือทำเนี่ยการเปลี่ยนแปลงและโชคชะตามันจะผลักดันคุณไปในเส้นทางที่ดีกว่านั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ภาพรวมกว้างๆอันนี้คือกว้างๆนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้และที่สำคัญนะถ้าถึงแม้ว่าโจทย์เนี่ยจะอิงดาวตรีเทพทั้ง3ดวงนะคะซึ่ง ก็ไม่ได้หมายความว่า ดาวดวงอื่นไม่สำคัญเราอย่าลืมนะมันยังมีอีกตั้งหลายดวงนะอยู่ตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นซึ่งอย่างที่บอกไงไม่ได้อยากจะเอาเรื่องโหราศาสตร์มาพูดถ้าเราเอาเรื่องโหราศาสตร์มาพูดมันละเอียดมากค่ะทุกคนเอามาแค่นี้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้คิดเอาไว้เลยว่าคุณอาจจะได้อิทธิพลจากดาวดวงอื่น ที่เขาแบบอาจจะทำมุมอาจจะอยู่ในจุดในอะไรซึ่งในพื้นดวงคุณอาจจะดีเราไม่รู้พี่หมอไม่ได้อ่านลึกซึ้งแบบนั้นแม้กระทั่งไปคุณไปดูช่องอื่นก็เหอะคุณไปดูช่องโหราศาสตร์ที่เขาอ่านอิงโหราศาสตร์เขาก็ไม่เห็นพื้นดาวในดวงของคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าซีเรียสนะให้เราฟังแล้วเราเก็บด้านดีไปส่วนด้านไม่ดีหรือพลังงานลบ energy ลบในคำทำนายเนี่ยแนะนำว่าโยนทิ้งไว้เหมือนเดิมแล้วก็ บางคนฟังแล้วมีความเข้าใจอ่ะโอเคก็ไประมัดระวังเท่านั้นเองแต่สำหรับพี่หมอนี่ไม่ได้รู้สึกว่าสิงห์แย่เลย นะไม่ได้รู้สึกว่าแย่เลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเหมือนถ้าเอาเฉพาะ3ดวงนี้พอเขาย้ายปุ๊บมันจะส่งผลแบบนี้ก็เท่านั้นเองนะคะประมาณนี้ค่ะก็หวังว่าจะ enjoy นะหวังว่าจะชอบนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามานั่งฟังคลิปนี้แล้วก็อยากฝากให้รอติดตามการงานการเงินถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้แบบ เฮ้ยมันกว้างจริงอะพี่หมอกว้างเกินก็รอฟังการงานการเงินนะคะเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะหลังสงกรานต์นะคลิปนี้เหมือนฟัง ทำมาให้ฟังเล่นๆก่อนนะคะประมาณนี้ขอบพระคุณทุก like ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์ติชมใดๆแล้วก็ขออภัยหากมีอะไรที่ไปสะกิดไปทำให้รู้สึกขุ่นเคืองใจนะคะขออภัยล่วงหน้านะคะไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ